แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสิรินภัสเหล่าจันอัดมาจากโรงเรียนบ้านใหม่ประถมศึกษา วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เล่าหน่อยซิเป็นไงเด็กเลี้ยงแกะ
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ทำหน้าที่ต้อนฝูงแกะออกมากินหญ้าที่เนินเขาเป็นประจำทุกวัน เขาก็ต้องนั่งเฝ้าเหล่าฝูงแกะ เขาคอยปกป้องไม่ให้หมาป่ามาทำร้ายแกะของเขาได้ จนวันหนึ่งเด็กชายรู้สึกเบื่อหน่ายที่ต้องนั่งเฝ้าฝูงแกะเป็นเวลานานๆ จึงได้คิดหาเรื่องสนุกๆทำเพื่อคลายเครียด เขาจึงแกล้งร้องตะโกนบอกว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ากำลังจะไปกินแกะของผมแล้ว ด้วยความวิ่งหนีอย่างตื่นตระหนกไปที่หมู่บ้าน พวกชาวบ้านได้ยินว่ามีหมาป่ามากินแกะ ก็พากันละทิ้งงานการที่ ทำอยู่ และรีบหยิบอาวุธต่างๆ ทั้งจอบ มีด และขวาน เพื่อจะมา ไล่หมาป่า แต่เมื่อพวกชาวบ้านวิ่งไปถึงเนินเขาแล้ว ก็เห็นว่า แกะกำลังกินหญ้าอย่างสบายใจ ไม่เห็นมีหมาป่ามากินแกะเลยสักตัว เด็กเลี้ยงแกะเห็นชาวบ้านวิ่งกระหืดกระหอบและหัวเราะเยาะ พูดว่า ฮ่าฮ่าฮ่าได้แกล้งหลอกคนที่มันสนุกจริงๆ พวกชาวบ้านต่างกันโมโห รู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก และด้วยความสนุกสนานคึกคะนอง เด็กเลี้ยงแกะ จึงทำแบบเดิมอยู่หลายๆครั้ง พวกชาวบ้านก็วิ่งมาช่วยทุกครั้ง จน ทุกครั้ง ทำตามเด็กเลี้ยงแกะเอง จนมาวันหนึ่ง เด็กเลี้ยง หมาป่าก็มาวิ่งไล่จับฝูงแกะ ของเขาจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะตกใจมาก และวิ่งไปตามชาวบ้านมาช่วยพร้อมกับร้องตะโกนบอกว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ากำลังจะไปกินแกะของผมแล้ว เขาร้องจนเสียงแหบเสียงแห้ง แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนออกมาช่วยเลยสักคน แถมยังตอบกลับไปว่า คราวนี้เจ้าหลอกพวกข้าไม่ได้อีกแล้วล่ะ ข้าจะไม่มีวันช่วยเจ้าอีกต่อไปแล้ว เด็กเลี้ยงแกะรู้สึกเสียใจมาก จนร้องไห้สะอึกสะอื้นพร้อมกับพูดว่า ข้าไม่ดีเอง ข้าชอบพูดโกหก แกล้งหลอกคนอื่น เพราะว่ามันเป็นเรื่องสนุก สุดท้ายการพูดโกหกทำให้ข้ากลับทำให้ข้าเดือดร้อนอีก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบพูดโกหกเป็นประจำ ถ้าพูดความจริงแล้วจะไม่มีใครเชื่อ ขอบคุณค่ะ
อ๋อค่ะได้ข้อคิดดีมากเลยเนาะ หนูเคยไปเล่าให้ใครฟังบ้างลูก
เล่าให้หลายคนแล้วแต่ว่าจะเล่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อ๋อก็
ก็เลยได้อยู่ที่สอง
ได้ที่สองของระดับไหนลูก
แข่งกับวายูค่ะ วายูได้ที่หนึ่ง ก็เลยไม่ได้ไปร้อยเอ็ด
อ๋อ อ๋อไม่ได้ไปร้อยเอ็ดแล้ววายูได้ไปใช่ไหม
ใช่
อ๋อเดี๋ยววันหลังจะคุยกับวายูเนาะ อันนี้พัชราเดี๋ยววันหลังจองตัวอ่านข่าวให้คุณครูฟังหน่อยนะ ค่ะ